รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอรู้บ้างไหมสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็คุ้นเคย แต่พอเฉลยลงเอยว่ามันไม่มีแค่เรื่องเดียว หลายสิ่งหลายอย่าง สร้างสรรค์จากฝันเพียงหนึ่งเดียว Morning Story Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า สนับสนุนโดย Magic Farm Fresh Green Rubber ตาแรด Morning Story
ส่องอะไรกันนานแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
พี่ยุ้ยคะพี่ยุ้ยว่า
ค่ะน้องป่าน
หน้าป่านคำๆหรือเปล่าคะเนี่ย
อืม ก็คล้ำๆลงนิดนึงนะคะ แต่อย่าว่าแต่น้องป่านเลยค่ะ ตัวพี่เองนะคะแค่โดนแบบแดดตากแดดนานๆ
ว่าไง
ผิวหน้าก็คล้ำลง คล้ำลงไม่พอแต่งหน้าไม่ติดด้วยอ่ะ
โอ้โห เอางี้อย่างนี้สาวๆไม่ต้องกลุ้มอกกลุ้มใจกันไปครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผิวหน้าเราจะมาดูแลผิวหน้ากันแล้วก็วิธีการแต่งหน้าให้สวยกระจ่างใสนั่นเองเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทักทายคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าสวัสดีครับ
อืมค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
ะ
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้นะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยครับ
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะ
เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งโดยประมาณทาง Modern Nine ที วี ครับและคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราผ่านทาง Facebook แล้วก็ Instagram ของ Morning Story ได้ด้วยล่ะครับ
และอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการที่จะมาพูดคุยกับเราแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพความสวยความงามเคล็ดลับในการดูแลตัวเองต่างๆ
อืม ครับ
ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ของเรา สี่ หนึ่ง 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 สอง สอง ศูนย์ ด้วยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะป่านก็มีเคล็ดลับความสวยความงามนะคะจะมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ เป็นเรื่องของการเลือกใช้เครื่องสำอางให้เหมาะกับสภาพผิวหน้า
อืม อ๋อ
รวมไปถึงเทคนิคการแต่งหน้าด้วยนะคะรับรองว่าสาวๆต้องถูกใจแน่นอน
ครับ อืม
โอ้โห ถูกใจพี่วิคนหนึ่งแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรื่องใบหน้าความสวยความงามเป็นปัจจัยอันดับต้นๆที่สาวๆนั้นควรดูแลเอาใจใส่
อืม
อืมแต่จะบอกยุ้ยว่าจริงๆไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะผู้ชายอย่างแม็กเนี่ยก็ชอบในเรื่องของการดูแลผิวหน้าเหมือนกันนะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยครับในช่วงของ
ค่ะ เรื่องดีๆอยากเล่า
เรื่องดีๆอยากเล่า
เรื่องดีๆ อยากเล่า
คงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าใบหน้าของเราเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของร่างกายเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยให้ความสำคัญในการดูแลใบหน้าเป็นส่วนแรกแน่นอนอยู่แล้วและถ้าเกิดว่าใบหน้าของเราเนี่ยเนียนใสไร้สิวไร้ริ้วรอยก็จะสามารถเชิดหน้าชูตาให้กับเราได้ด้วย
ใช่ค่ะพี่แม่คะแล้วก็การ
อ่า
ครับ
เลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เหมาะสมกับผิวหน้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
อืม ครับ
อย่างพี่ยุ้ยอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีผิวหน้าแบบไหนคะ
พี่เป็นคนผิวมันค่ะน้องป่าน
อืมสำหรับคนผิวมันเนี่ยนะคะก็แก้ปัญหาง่ายๆเลยนะคะโดยการเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งเพราะจะช่วยลดความมันบนใบหน้าด้วย
ครับ
อื
อ๋อ
ใช่แล้วก็สำหรับปานอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีผิวหน้าแห้ง
ม
แล้วก็แพ้ง่ายนะคะอันนี้ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของน้ำนม
ครับ อืมครับ
ค่ะวันนี้ยุ้ยมีเคล็ดลับง่ายๆในการเพิ่มสีสันให้กับใบหน้าด้วยบรัชออนนั่นเองวันนี้จัดเต็มเลยกับเคล็ดลับเลือกบรัชออนให้เหมาะกับสีผิวนั่นเองค่ะคุณสาวๆเริ่มต้นก่อนเลยอย่างแรกสำหรับสาวๆที่มีสีผิวที่ขาวมาก
อืม ครับ
อืม
แนะนำเลยนะคะให้ใช้บรัชออนที่เป็นสีแบบกลมกลืนเบาๆเข้ากับสีผิวจะ
ค่ะ
อืม
ทำให้ผิวนั้นนะคะดูกลมกลืนเนียนนุ่มมากยิ่งขึ้นแต่
ครับ
อืม
สำหรับสาวๆค่ะที่มีสีผิวซึ่งเป็นสีผิวแบบยุ้ยหรือว่า
อือฮึ
นี่แบบป่านใช่ไหมคะ
น้องป่านจะเป็นสีผิวสาวๆส่วนใหญ่สีบรัชออนที่ควรจะเลือกใช้นะคะก็จะเป็นสีชมพูโทนกุหลาบสีส้มพีชหรือว่าส้มคอรัลนั่นเอง
อืม
อือฮึ
ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้สีผิวนะคะดูในเรื่องของกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
และสำหรับสุดท้ายเป็นสาวๆที่มีผิวคล้ำ
ผิวเข้ม
ผิวแบบไหน แบบแม็กใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่สาว
<laughs> ไม่ใช่สาวๆ
ผิวเข้ม
ๆสาวๆที่มีผิวคล้ำค่ะคุณผู้ชมบรัชออนที่เหมาะกับสีผิวของคุณนั้นจะเป็นสีในลักษณะที่สีชมพูนีออนหรือว่าสีส้มแบบจัดๆขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ค่อยชอบสีสันเท่าไหร่ปัดสีน้ำตาลก็ได้จะทำให้หน้านั้นดูกลมกลืนแล้วก็เรียวเล็กมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อืม
โอ้โห
โหแต่ว่ายังไม่หมดนะคะสำหรับสาวๆ คนไหนที่เบื่อการกรีดอายไลเนอร์หรือใช้อายแชโดว์แบบเดิมๆเนี่ย
ครับ อือฮึ
ต้องดูเทรนนี้เลยนะคะ
อืม
เพราะว่าเทรนนี้เนี่ยเป็นการนำเอาศิลปะขึ้นมาไว้บนเปลือกตา
โอ
อื
ใช่
้
ม
แนวแฟนตาซีเลย เดี๋ยวป่านมีภาพให้ดูดูอย่างภาพแรกเลยนะคะ เห็นไหมคะ
อ่า
โอ้ดูมี story นะ
อันนี้จะแนวแบบ เหมือนเป็นเย็บตรงหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่เอ้ยโอ้โหเป็น
อ่า
โอ้ใช่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์
อันนี้ก็สำหรับคนชื่นชอบการทานแฮมเบอร์เกอร์
ครับ
อ่า
อันนี้ดูเซ็กซี่ขึ้นมาหน่อยเห็นไหมคะ
แม่เสือสาวใช่ไหม
อ่า
อ่าใช่แล้ว แต่ว่าภาพนี้เห็นไหมคะ ดูเฉี่ยวขึ้น เพราะว่ากรีดอายไลเนอร์ขึ้นไปแบบ
อ๋อเขาดึงขึ้นไปข้างบน
แล้วก็ดูหรูหราด้วยอุ้ยนี่
หนามาก ใช
ใช่
น่ารักจังเลย
่ อันนี้ soft ลงมาเป็นสตรอเบอรี่
ครับ
อ่
อืม
อืมน่ารัก
า
แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่จุใจครับสาวๆ เพราะว่าแม็กมีเกี่ยวกับการแต่งหน้าขั้นเทพมาฝากกันด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเริ่มต้นตั้งแต่
อื ม
before เลยทีเดียว
หน้าสด
ขั้นที่สองเราเริ่มที่จะ shading
เอาวางกรอบหน้าไงให้โครงหน้าชัดขึ้นทำบ่อย
ใช่ สาวๆทำกันไหม นี่นี่
ให้หน้าเรียว
ไม่ได้หน้าจะได้เรียวเล็ก
เขา shading เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไฮไลท์นะทำให้แบบว่าหน้าพุ่งหรือว่าลงรองพื้นเพิ่มเติมให้หน้าเนียน
อ่า อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่า
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มเขียนคิ้ว
ค่ะ
แล้วก็มาต่อด้วยที่ลงอายแชโดว์นะ
อ่า
ปัดมาสคาร่าใช่ไหมคะอืม
ครับปัดขนตามัสคาร่าก็ว่ากันไป
โอ้โห
โห
ออกมาเป็นอย่างนี้ แป๊บเดียว
คุณพระ
จำ before ได้ไหม
จากสาวใสกลายเป็นสาวสุดเซ็กซี่อ่ะ
โอ้โห
ออกงานได้
เอ
สวย
เรียบร้อยเลย
อ
มากอ่ะ อย่างนี้ป่านต้องไปลองแต่งดูบ้างแล้วเนี่ยโห
ผ่านช่างแต่ง
สวยมากๆเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็
ก็ไปลองดูกันได้
รวมไปถึงสาวๆที่บ้านด้วยถ้าเกิดว่าอยากใช้เทคนิคแบบนี้นะคะเอาไปปรับโครงหน้าได้
ครับ อือฮึ
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้าหรือว่าการแต่งหน้าแบบนี้เนี่ยยังไม่หมดนะครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญครับ เกี่ยวกับการดูแลผิวหน้าให้ขาวสวยกระจ่างใสนั่นเองสักครู่เดียวกับ Morning Story ครับ
Goodtips นำมะเขือเทศสดมาฝานเป็นชิ้นบางๆ แล้วเอามาวางบริเวณที่เป็นรอยสิว ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วล้างออก วิธีนี้จะช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับผิวหน้า และลดรอยแผลเป็นจากสิวให้จางลงได้ค่ะ
สาวๆ มักจะเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของใบหน้านะครับ เรื่องอะไรบ้าง
ในเรื่องของความหมองคล้ำ
อืม
ฝ้ากระจุดด่างดำนะ
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
ที่แคบจังเลยอ่ะ
พี่ดุงคะพี่ดุงคะ
ฝันเป็น
ขาพี่ดุงอ่ะพี่ยืดได้เต็มที่เลยนะคะ
เพราะเครื่องบินนกแอร์กว้างนั่งสบายไม่อึดอัดหนึ่งในความสะดวกสบายฉลองสิบปีจากนกแอร์
ไอโอดีอยู่ที่ไหนนะนี่ไงมันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
ทำไมวันนี้เกษตรกรสวนยางจึงมีความสุขกันทั่วหน้า เพราะเขาใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพกรดออร์แกนิกตราแรด ไม่มีกลิ่นฉุนยางแข็งตัวเร็วไม่กัดมือดินไม่เสีย หน้ายางไม่ตายนึ่งแผ่นยางสวยเนื้อยางละเอียดเกษตรกรสวนยางทุกคนมั่นใจใช้กรดออร์แกนิกตราแรด ถูกกว่าดีกว่าคุ้มกว่าต้องตราแรด
ขนมขาไก่โลตัสอร่อยกรอบทุกซองการผลิตได้มาตรฐานโลตัสขนมขาไก่
อร่อย
Morning Story
สนับสนุนโดย เกลือปรุงทิพย์ เครื่องปรับอากาศอีมิเนน ผลิตภัณฑ์ไดอาน่าบิวตี้อินสปิเรชั่น เรื่องดีๆอยากคุย
กลับมาอยู่กันต่อครับกับ Morning Story ในช่วงของเรื่องดีอยากคุยครับในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผิวหน้าให้ขาวเนียนกระจ่างใสครับแล้ววันนี้ที่จะมาพูดคุยกันนะครับสองท่านด้วยกันท่านแรกนะครับเภสัชกรหญิงเกตการนิลทัศน์ครับและอีกท่านหนึ่งก็คือคุณปูเป้สุทธิชายังศรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พูดถึงปัญหาก่อนเลยดีกว่าสาวๆมักจะเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของใบหน้านะครับเรื่องอะไรบ้าง
เรียกว่าอันดับหนึ่งเลยครองใจสาวไทยนะ
อืม ครับ
ค่ะ
คะกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือในเรื่องของความหมองคล้ำ
อืม
ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ
อืม
ครับ
หรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมอเรียบเนียน ตามมาอันดับสองก็จะเป็นในเรื่องของริ้วรอยนะคะจริงๆแล้วมาคู่กันนะ
อืม
พออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยริ้วรอยมาจริงๆแล้วพวกฝ้ากระมามาก่อน
ครับ อืม
พออายุเพิ่มขึ้นมาอีกเลขสามก็จะมีริ้วรอยตามมา
ค่ะ อ
ครับ
หรือถ้าย้อนกลับไปวัยรุ่นอันนี้เป็นปัญหาน้อยน้อยหน่อยก็คือ
ืม
ครับ
ในเรื่องของสิวหลุมสิวนั่นเองค่ะ
อืม
แล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาผิวเหล่านี้ทั้งในเรื่องของความหมองคล้ำฝ้ากระสีผิวไม่สม่ำเสมอคืออะไรคะ
ครับ
หลักๆก็จะมีทั้งปัจจัยภายในร่างกายของเราเองนะคะ อย่างที่อายุหรือว่าฮอร์โมนที่มันมี
อืม
อืมค่ะ
การเปลี่ยนแปลงตามวัย
ครับ
หรือบางคนเนี่ยทานกระตุ้นอย่างเช่นทานยาคุมกำเนิดบางชนิด ก็ส่งผลให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยน
แต่ดูแล้วเนี่ยข้างๆคุณเกดดูไม่มีปัญหาอะไรเลยอะคุณปูเป้อะ
ใช่ คือแบบว่าดูขาวเนียนกระจ่างใสจริงๆเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าครับ
ใช่
เมื่อก่อนเคยค่ะเมื่อก่อนเคยมีปัญหา
หรือว่า อืม
ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนมีฝ้าตั้งแต่ตั้งแต่จำความได้ก็มีฝ้ามาอยู่แล้ว
อืม
แล้วพอโตมาหน่อยก็เป็นสิวใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
สิวหน้ามันรูขุมขนกว้างเนี้ยแล้วก็บีบบีบสิว
ค่ะ
ก็จะเป็นรอยสิวทิ้งรอยแล้วก็รักษายากขึ้นมาเรื่อยๆ
อาๆๆ
ทีนี้เนี่ยวิธีการตอนที่เป็น
อ
เอากรดเนี่ยมากัดกัดผิวให้ผิวมัน
ืม
อืม
บางแล้วมันจะได้ร่อนร่อนแบบข้างนอกออก
อ๋อ
อ๋อค่ะ
แต่พอคุณผู้ชมถ้าว่าไปออกแดดเนี่ยก็จะกลับมาเป็นอีกนะ
เออ
อืม
อันนี้อันนี้มันเป็นการทำลายนะคะสุดท้ายเราทำมันเสร็จแล้วเราถึงรู้ว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่ค่อยถูกต้อง
ครับ ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ไปเลเซอร์เขาบอกว่าเลเซอร์เนี่ยดีจะช่วยทำให้พวกฝ้าเนี่ยที่มันฝังรากลึกเนี่ยค่ะ
เออ ครับ
จางลงหยุดรากลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเลเซอร์มานะคะก็เสียเงินไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าเลเซอร์มาก็บางอยู่ดีพอ
อืม ครับ
อืม
โดนแดดเนี่ยหน้าเราจะแดงไวมากแล้วก็ไหม้เร็วมากแล้วก็จะฝ้า
อ๋อ
อืม
ที่เป็นนี่ก็จะกลับขึ้นมาเร็วมาก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็รับประทานอาหารเสริมที่เกี่ยวกับพวกของเรื่องฝ้าเนี่ยช่วย
แล้วแบบนี้พี่ปูเป้มีวิธีการดูแลตัวเองไงคะดูแลผิวหน้ายังไง
ก็ต้องเลิกกรรมวิธีเก่าๆนะคะที่เราเคยเคยมีโอกาสได้ใช้มานะคะแล้วก็หันมาลองดูผลิตภัณฑ์นะคะที่เขาอ่อนโยน
ครับ
อืม
ปลอดภัยกับผิวแล้วก็
อืม
ต้องเห็นผลด้วย
อ
อืม อะ
ืม
อืมค่ะ
พูดถึงวิธีการในการเลือกผลิตภัณฑ์ดีกว่าว่าคุณปูเป้มีวิธีการยังไงบ้างครับ
ก็มีไปปรึกษานะคะปรึกษาแพทย์เภสัชกรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มันปลอดภัย
อือฮึ ครับ อือฮึ
ปลอดภัยมีอย.มีเป็นการันตีในเรื่องของเวชสำอางแล้วก็ผ่านมาตรฐานกระบวนการอุตสาหกรรมมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ ครับผม
มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นได้
อืม ค่ะมาที่คุณเกดบ้างค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คุณเกดคะมีสารอาหารชนิดใดในธรรมชาติบ้างคะที่ทำให้ผู้หญิงอย่างเราๆมีใบหน้าที่สวยใสเนียนนุ่มได้ค่ะ
ก็หลักๆก็จะเป็นในกลุ่มของเรียกว่าผักหรือผลไม้ที่มีหลากสีนั่นเอง
ครับ
เพราะว่าเหล่านี้ค่ะจะมีสารในกลุ่มที่เป็น antioxidant สูงก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันเรื่องของริ้วรอย
อืม ครับ
แล้วก็อนุมูลอิสระต่างๆที่มันทำให้เกิดพวกฝ้าหรือว่ากระขึ้นมาได้
อือฮึ อืม
อย่างพวกเบอร์รี่
อืม
แครอท
ครับ
มะเขือเทศ หรืออย่างผักใบเขียวก็ช่วยได้อย่างพวกบรอกโคลีหรือผักคะน้า
อ้อ ครับผม
อันนี้ก็คือเรารับประทานอาหารที่เรียกว่าให้ครบหลายๆสี
อืม
ครับ
อ่าเป็นการบำรุงจากภายใน
แต่เรา บำรุงจากภายในคราวนี้เราอาจจะต้องเขาเรียกอะไรหาผลิตภัณฑ์มาบำรุงในการที่
อา
ทาเข้าไปจากภายนอกเสริมประสิทธิภาพกันยิ่งขึ้นไปอีกด้วย
อ๋อ อะไรอย่างส่วนผสมนะครับที่แบบว่าเสริมจากภายนอกอะไรแบบนี้คือควรจะมีส่วนผสมของอะไร
ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการสารนะคะที่ช่วยในการค้นคว้าวิจัยออกมานะคะแล้วก็มีสถาบันรับรองต่างๆอย่างหลายๆอย่างตอนนี้บางทีเขาจะมีใส่พวกสเต็มเซลล์
ครับ อือฮึ ครับผม อือฮึ
อาจจะเคยได้ยินกันบ้างสเต็มเซลล์เนี่ยช่วยทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของริ้วรอย
ครับ
แล้วก็อย่างเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยก็จะมีสเต็มเซลล์ที่พัฒนามาจากสวิตเซอร์แลนด์ช่วยในเรื่องของการ
อืม
อืม
รักษาปัญหาฝ้าหรือว่ากระ
ครับครับ
จุดด่างดำที่ว่าเป็นปัญหาครองใจของหญิงไทยโดยเฉพาะด้วย
อืมอืมอืม
โอ้โฮ คุณเกดคะพูดถึงสเต็มเซลล์ยุ้ยสนใจมากเลยค่ะสเต็มเซลล์ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
สเต็มเซลล์เนี่ยก็เหมือนเป็นเซลล์ต้นกำเนิดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกอย่างเฉพาะเจาะจงอย่างถ้าเกิดฉีดเนี่ยก็ต้องเรียกว่าปลอดภัยจริงแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรมาการันตีนะว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง
ครับ อืม
แต่สำหรับการทาเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นผลงานวิจัยออกมาแล้ว
อืม ค่ะ
ครับผม
ก็พบว่าสเต็มเซลล์จากกุหลาบพันปีจากเทือกเขาแอลป์ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการแก้ไขพวกฝ้าหรือกระจุดด่างดำโดยเฉพาะ
อืม ครับผม
คือลงไปทำงานที่เซลล์ที่ช่วยในการที่เซลล์ที่กระตุ้นให้ผิวมันดำอะค่ะ
อืม
อ๋อโดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็จะเรียกว่าแก้ปัญหาอย่างตรงจุด
ครับผม
นะคะ
อืมและอย่างอ่าผลิตภัณฑ์ที่เคยได้ยินมาเนี่ยมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นตำราใช้ไข่มุกไข่มุกนี่ช่วยไหมฮะ
อื้อฮือ
ก็ช่วยได้จะอุดมไปด้วยสารอาหารเรียกว่าหลากหลายชนิดเลยเหมือนบำรุงให้ผิวเนี่ยผุดผ่องขึ้นมามีออร่าเพิ่มขึ้นเหมือนไข่มุก
ครับ อืม เหมือนไข่มุก
โอ้โฮ
<laughs> ครับผม
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เคยได้ยินในเรื่องของอะไรนะคะเปปไทด์ อ
เออ
เปปไทด์เปปไทด์ก็มีหลายชนิดมีทั้งเรื่องของการแก้ริ้วรอยบ้างนะคะ
า
ครับ
แต่อย่างที่ที่ที่เด่นๆเนี่ยก็คือเขาจะมีเพปไทด์ที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวขาวกระจ่างใสได้โดยตรงเขาเรียกว่า white peptide
อ๋อ
อือฮึ
ค่ะ
ตรงนี้จะผสานเทคโนโลยีที่เป็นลักษณะของไลโปโซมก็คือเหมือนระบบนำส่งยาเลยคือเข้าไปแล้วก็ลงไปทำงานที่เซลล์ต้นกำเนิดเหมือนกันเลย
ครับ อืม อือฮึ
อ
ก็คือเสริมื
อืม
ม
ประสิทธิภาพกับในส่วนของสเต็มเซลล์จากกุหลาบพันปีช่วยเสริมกัน
ครับ
ทิ้งท้ายกันนะคะ อยากให้คุณเกดกับ
ค่ะ
ครับ
พี่ปูเป้นะคะ ฝากถึงสาวๆในเรื่องของการเลือกผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าให้ขาวใสเนียนนุ่มค่ะ
ก็หลักอย่างที่น้องเป้บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราผ่านมรสุมมาเยอะใช่ไหมคือเวลาเราเลือกใช้เนี่ยก็ควรจะเลือกอะไรที่อ่อนโยนกับผิวปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นอันตรายที่สำคัญก็คือ
ครับ
อืม
ถ้าเห็นผลควบคู่กันด้วยอันนี้ก็จะดีมากอย่างถ้าเราเลือกผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นไม่ผสมสเตียรอยด์ไม่ผสมสารประหลอดนะคะ
อืม ค่ะ
ขอให้เราเลือกที่ได้รับการรับรองจากอย.
ครับ
อย่างถ้าเครื่องสำอางเนี่ยก็ต้องมีเลขที่ใบรับแจ้งนะคะ
อ๋อ
แล้วก็รวมไปถึงกับโรงงานที่ได้มาตรฐานใน
ค่ะ
ครับ
การที่เขาผลิตหรือว่านำเข้าวัตถุดิบต่างๆมาแล้วก็เห็นผลก็คือหาเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันมีผลงานวิจัยรองรับมาควบคู่ด้วยเนี่ยก็จะทำให้เราทั้งอุ่นใจไม่แพ้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเห็นผลจริงได้ด้วย
อืม ครับ
แล้วทางพี่ปูเป้ล่ะคะ
ก็ฝากถึงนะคะ ใครที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ควรที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้ตรงจุดนะคะ เป็นปัญหาเรื่องไหนก็ใช้เรื่องนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็ทุกขั้นตอนเนี่ยสำคัญมาก
อ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการล้างหน้า
ืม
อืม
ขั้นตอนการบำรุงนะคะ ขั้นตอนการปกป้อง
ครับ
นะคะ แล้วก็มาสก์ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
อืม
อืม
ทั้งหมดนี้ก็ใช้ให้เป็นครบสูตรครบวงจรนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ลงคอร์สแพงๆ
ค่ะ
นะคะ ก็ ไม่กี่พันบาทนะคะคุณก็สามารถสวยได้ค่ะ
อืม
เออจะบอกว่าถูกใจสุดๆเลยแม็กวันนี้นะคะเคล็ดลับนอกจากยุ้ยถูกใจแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะถูกใจด้วยสำหรับเคล็ดลับในการดูแลผิวให้ขาวเนียนกระจ่างใสนั่นเองค่ะช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะเภสัชกรหญิงเกตการนิลทัศน์และคุณปูเป้สุธิชัยยังศรีเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
โอ้ <laughs> ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับเรามั่นใจขึ้นแล้วอืม
ใช่ โอ้โห ชอบเลยนะฮะอ้าวคุณผู้ชมครับเรื่องราวดีๆไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับช่วงหน้ายังมีรอคุณผู้ชมอยู่สักครู่เดียวครับ
Goodtips เคล็ดลับการบำรุงผิวสูตรธรรมชาตินำน้ำทับทิมสดประมาณหนึ่งช้อนชาทาที่ใบหน้าทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำเย็นทำเป็นประจำแค่นี้ผิวหน้าของคุณก็จะค่อยๆกระชับเต่งตึงและยังดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ
และตอนนี้นะคะป่านก็อยู่ที่ร้าน Vanilla Bake Shop ค่ะ
Morning Story
เรื่องดีๆยามเช้า
เอาของขึ้นจากลิงอะ
อุ้ยเสาร์อาทิตย์ก็มาเรามาแต่เช้าเลย
ใช่เป็นพาร์ทไทม์มันก็ขโมยของแว่นตาโทรศัพท์กระเป๋าไอ้พวกเนี้ยเห็นผมนะหนีตะเลิดหมดอะผมไปซัดกับมันตัวตัวเลยมันพยายามจะข่วนผมกระชากหางมันมันร้องแบบ
ขยันมากเลยไม่รู้จะเอาสตางค์ไปทำอะไร
ผ่อนบ้านเนี่ย
ทำได้ทุกอย่างเพื่อผ่อนบ้านที่เรารักแต่สินเชื่อบ้านกรุงไทยผ่อนสบายผ่อนแค่ล้านละพันมีบ้านได้ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ธนาคารกรุงไทยก้าวไกลไปกับคุณ
ทำไมวันนี้เกษตรกรสวนยางจึงมีความสุขกันทุนหน้า เพราะเขาใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพกรดออร์แกนิกตราแรด ไม่มีกลิ่นฉุน ยางแข็งตัวเร็ว ไม่กัดมือ ดินไม่เสียหน้ายางไม่ตายนึ่ง แผ่นยางสวย เนื้อยางละเอียด เกษตรกรสวนยางทุกคนมั่นใจใช้กรดออร์แกนิกตราแรด ถูกกว่าดีกว่าคุ้มกว่าต้องตราแรด
เพื่อลูกทุ่งไทยเพื่อเกษตรกร Morning Story
สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงไทย
Morning Story.
กลับมาอยู่กันต่อครับกับ Morning Story ในช่วงของ ร้อยแปด เรื่องเด็ด
ร้อยเจ็ดเรื่องดีเมื่อกี้เห็นน้องป่านบอกว่าจะมีเรื่องเด็ดอะไรมาฝากพี่ยุ้ยกับพี่แม็กซ์และคุณผู้ชมคะ
ร้อยเจ็ดเรื่องดี ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เด็ดมาก ๆ เลย เพราะว่าป่านจะพาพี่ยุ้ยกับพี่แม็กซ์เนี่ยไปทานอาหารร้านหนึ่งเขาตกแต่งสวยมาก
อือฮึ
ๆและที่สำคัญ
อ่ะ
อืม
เนี่ยอาหารอร่อยมาก ๆ เลยนะคะ
โอ้โห
โอ้ ยอยากไปแล้วน้องป่าน
อืม อยากไปใช่ไหมอยากไปก็ไปกันเลย
อืม
ไปกันเลยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ ป่านก็อยู่ที่ร้าน Vanilla Bake Shop ค่ะ เป็นร้านขนมอบแบบ homemade cafe นะคะ เขาบอกว่าด้านในเนี่ยมีขนมอร่อยอร่อยเพียบเลยนะคะ ตามไปดูกันดีกว่า และตอนนี้ป่านก็อยู่กับเชฟแพทแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบอกว่าร้านน่ารักมาก ๆอยากทราบที่มาที่ไปของที่ร้านนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ร้านนี้เราจะตกแต่งด้วยสไตล์ในแนวแบบ industrial นะคะ industrial จะเป็นการเอาพวกอุปกรณ์ที่เป็นพวกไม้นะคะซีเมนต์หรือว่าเป็นเหล็กสแตนเลสเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในการตกแต่ง เพื่อให้มันดูแบบว่าเป็นแบบโรงอุตสาหกรรมนิดนึงนะคะ เพราะว่าคอนเซปต์ของเราร้านนี้จะ Vanilla Bake Shop อะค่ะ เราจะทำให้เหมือนกับโรงอบขนม
อย่างเมนูอย่างเงี้ยมีเยอะแยะมากเลย
ค่ะ
เชฟแพทแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตัวแรกเริ่มจากด้านขวามือตัวนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นหมวด Danish toast ตัวนี้ที่เรานำเสนอจะเป็น breakfast Danish toast ค่ะ เอกลักษณ์ของเขานะคะ
อืม
ด้วยความพิเศษจะเป็นขนมปัง Danish นะคะ ที่แบบฉ่ำเนย เราใช้เนยนำเข้าเป็นฝรั่งเศส แล้วก็ตัวถัดไปนะคะ ตัวนั้นนะคะจะเป็น ซูเฟร่นะคะซูเฟร่ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนไข่อะค่ะ
ค่ะ
เป็นไข่แบบฟูๆไข่กระทะนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นไส้กรอกอิตาเลียน ถัดมาตัวนี้จะเป็นหมวดของ baked pasta นะคะ baked pasta เรามีหลายรส แต่ว่าวันนี้ที่เรานำมาเนี่ยจะเป็น baked pasta หอยลายเนยกระเทียม ตัวนี้เป็นสลัด gravlax
ค่ะ
gravlax คือแซลมอนที่เอาไปเหมือนแบบ หมักด้วยสมุนไพรและเครื่องเครื่องเทศ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆ ตัวถัดมาจะเป็นขนมนะคะ เป็นซูเฟ่ชีสเค้ก honey อะค่ะ เสิร์ฟกับผลไม้สดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวชีสเค้กที่เป็นแบบเอาเข้าไป blend กับซูเฟ่ทานแล้วก็จะแบบเบาๆนิดนึงนุ่มๆนะคะ เหมือนญี่ปุ่น ไอศกรีมของเราจะเป็นสูตร homemade เหมือนกัน เป็นไอศกรีมคาราเมล
ค่ะ
รสคาราเมลค่ะ ตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว ลาเวนเดอร์นะคะ ลิ้นจี่ลาเวนเดอร์
ลิ้นจี่ลาเวนเดอร์
ใช่ค่ะ สุดท้ายนี้เป็น maple apple sour ค่ะ ความความเป็นเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นน้ำผลไม้สด
ชิมไหมคะ
คั้นแยกกากค่ะ สดชื่น
ดูแบบใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะ ทุกเมนูเลยอ่ะ
ค่ะ
งั้นปั่นเลย
ลองชิมเลยค่ะ
ลองชิมนะ ที่นี่ได้ยินมาว่ามีอีกหนึ่งเมนู ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
The Ring
ค่ะ เป็น signature ของเราเลยคือ The Ring The Ring จะเป็นเอ่อครัวซองโดนัทหรือที่เรารู้จักกันทั่วไปคือโครนัท
ค่ะ โคนัท
ค่ะ เดี๋ยวนี้จะนำมาให้น้องป่านได้ลองทำด้วย
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นรสเมเปิลเบคอนค่ะ
ป่านทำออกมาแล้วจะอร่อยไหมอะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากใช่ไหมคะ
ใช่เตรียมไว้แล้วค่ะ
แนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
วันนี้
ก็จะมีพระเอกของเราคือจะเป็นครัวซองโดนัททอดเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้น้ำตาลทรายค่ะ เมเปิลไซรัปค่ะ เบคอนบิดค่ะ น้ำเปล่า แล้วก็ชีสเชดดาร์ขูด แล้วก็ตัวนี้เป็นวานิลาคัสตาร์ดซอส
ค่ะ
เทตัวนี้ค่ะ ลงไปในภาชนะที่เสิร์ฟ เสร็จแล้วค่ะนำตัวโดนัทตัวนี้วางนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะจะ top ด้วยไอศครีมเย็นๆ เป็นรสคาราเมลอยู่ด้านบน เสร็จแล้วเราจะทำคาราเมลร้อนๆนะคะ ราดด้านบนไอศครีม ดูว่าเออมันละลาย หมดหรือยังเหมือนน้ำเชื่อม
ค่ะ
แล้วจากนั้นมันจะเปลี่ยนสี ถ้าความร้อนมันเพิ่มขึ้น เปลี่ยนสีเป็นสีแบบเหลืองๆ
สีน้ำตาลเหลือง
แล้วเป็นสีน้ำตาลไหม้แล้วค่ะ
ๆเสร็จแล้ว นี่ หืม อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ๆไม่ต้องอิจฉาปั่นนะ
โอ
โห
้
แล้วของพี่สองคนอยู่ไหนครับ
นั่นน่ะสิคะอย่างนี้เนี่ยไม่เอามาให้พี่ๆสองคนชิมจะรู้ได้ไงว่าอร่อยจริง
อร่อยจริงๆ ป่านการันตีเลยแต่ว่าวันนั้นไม่มีตังค์อ่ะ
อืมเอาแล้วทำไงอะคะเนี่ยถ้าพี่อยากกิน
<laughs> ก็ถ้าไม่อยากทานเดี๋ยวให้พี่แม็กขับรถพาเราสองคนไปไหมคะ
โอ้โห นี่
ดีไหม
ไม่ได้เอาตังค์ไปวันนั้นหรือว่ากะให้พี่ไปเลี้ยงอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยรู้ได้ไงอ่ะป่าแม็กป่าแม็ก
เอาเป็นว่าแม็กจะเลี้ยงเราสองคนหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้ต้องดูกันต่อไป แต่ที่แน่ๆวันนี้น่าเสียดายจังเลยหมดเวลาแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณ Magic Farm Fresh เครื่องปรับอากาศ Eminent คิดถึงเกลือคิดถึงปรุงทิพย์และขาดไม่ได้ทุก เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเรื่องราวมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากให้ Morning Story นำเสนอเรื่องราวใดๆนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook Instagram Morning Story นะคะพวกเราเนี่ยจะคัดสรรเรื่องดีๆมาให้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับว่าวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วครับ คุณผู้ชมเจอเจอกันใหม่ได้วันพรุ่งนี้ เก้าโมงเหมือนเดิมครับ กับ Morning Story วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า